และแม้ว่านักท่องเที่ยวจีนจะเดินทางมาถึงบ้านเราเนี่ยไฟล์แรกอาจจะเป็นวันที่ 9 มกราคมนี้นะครับแต่มีชาวจีนคนหนึ่งที่มาถึงไทยแล้วก็คือแจ็ค
ค่ะ
หม่าครับมหาเศรษฐีชาวจีนซึ่งไม่ได้มาจากจีนนะครับแต่ว่าเดินทางมาจากญี่ปุ่นครับ The Straits Times รายงานว่าแจ็ค หม่ามหาเศรษฐีชาวจีนเข้าชมการแข่งขันมวยไทยที่เวทีราชดำเนินเมื่อวานนี้นะครับเขาปรากฏตัวในโซน VIP ครับแล้วก็เจอ ถูกถ่ายภาพเอาไว้นะครับขณะออกหมัดชูกำปั้นกับบัวขาวบัญชาเมฆนักชกมวยไทยชื่อดังระดับโลกครับโดยแจ็ค หม่าเนี่ยได้ตั้งท่าออกหมัดเปรียบมวยกับบัวขาวจนเป็นที่ฮือฮาของผู้พบเห็นแบบนี้นะครับและแบบนี้แหละครับที่ถูกเผยแพร่ผ่าน Instagram บัญชีเจ๊ไฝแบงคอกนะครับโพสต์ภาพคู่กับเจ๊ไฝนะครับเป็นเจ๊ไฝกับแจ็ค หม่าแล้วก็มีรายงานว่าเขาเดินทางไปกินอาหารที่ร้านเจ๊ไฝครับร้านอาหารไทยชื่อดังระดับมิชลินแล้วก็ยังปรากฏภาพถ่ายคู่กับนายสุภกิจเจียรวนนท์ประธานกรรมการเครือเจริญโภคภัณฑ์และภรรยาด้วยครับแจ็ค หม่าเนี่ยเป็นผู้ร่วมก่อตั้งแล้วก็เป็นอดีตประธานบริหารของอาลีบาบากรุ๊ปนะครับก่อนหน้านี้อาศัยอยู่ในกรุงโตเกียวของญี่ปุ่นแล้วก็หลายประเทศครับหลังจากทางการจีนเล่นงานอาลีบาบาแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยหายไปจากหน้าสื่อ จากเรื่องของการวิจารณ์หน่วยงานดูแลทางการเงินของจีนแล้วก็มาปรากฏตัวที่กรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้นะครับ